กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทย พี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีเบิดสุขุสุคนเข้าสู่ช่องของบ่าวจิตคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ยก็มื้อนี้พ่อแม่พี่น้องบ่าวจิตอยู่ที่บ้านนาสว่างเนาะก็พอดีว่าอ่าบ่าวจิตมานำบ่าวต้าเนาะพี่น้องเอ้ยมานำบ่าวต้าก็คือมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ หาเงินมาให้บ่าวต้าซื้อเครื่องซื้อของให้กับครอบครัวอ่าแม่ฮ้างลูกลกเนาะก็คืออันเฮือนของสาวาแหละพ่อพี่น้องเอ้ยตอนนี้บ่าวจิตก็อยู่เฮือนเพิ่นได้เนาะก็ใกล้นี่แหละพี่น้องเอ้ยก็ตอนนี้ก็บ่าวจิตก็อันท่าเนาะท่าบ่าวต้าเพิ่นสัมภาษณ์แล้วเนาะแต่ก็บ่าวจิตก็สิขึ้นไปทักทายสบายดีเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็พอดีว่าบ่าวจิตบ่ได้มาโดนแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าอยากอัน โอลมน้ำเพิ่นเนาะว่าได้ก็พ่อพี่น้องเอ้ยก็หลายๆคนอาจสิเคยเห็นเพิ่นแน่เนาะแต่ก็บ่จิตก็บ่ได้มาหาเพิ่นแต่โดนแล้วพ่อพี่น้องแต่ก็รอบนี้ก็เลยอยากอันขึ้นไปหาเพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะเจ้าเจ้าเจ้าก็โอเคแหละพ่อพี่น้องก็ไปติดตามรับชมนำกันได้เนาะโอเคเจ้าก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวต้าเพิ่นก็ลงมาแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ก็บ่จิตก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปโอ้ลม <laughs> ก็ไปทักทายสบายดีทั้งน้องๆเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย จ้าจ้าจ้าก็สิเละๆเนาะพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เนาะอ่าบรรยากาศก็อยากอันมื้อนี้บ่หนาวปานใดเนาะพี่น้องแต่ว่ากลางคืนน่ะหนาวเนาะกลางคืนน่ะเนาะแต่ก็น้องๆเพิ่นก็คือสิอยู่เทิงเฮือนเนาะแต่ก็คือเบิ่งนี่คือสิเป็นหัวบันไดใหม่ได้นี่เนาะอืม <laughs> จ้าจ้าขออนุญาตขึ้นเทิงเฮือนนี่เนาะจ้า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 โอเคจ้าอ่าจ้าสบายดีเด้อสบายดีโอ้ยฮ้อนแดดแท้นี่อุ้ยฮ้อนแดดแท้อ้าวผู้นี้คือนอนคักแท้ผู้นี้ <laughs> โอ้เนาะพี่น้องเอ้ยจ้าจ้าจ้าเอ้า เอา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 ลูกลูกอืม
อะกุย
อึบให้บ่เดี๋ยวนี้เลย
ให้ปล่อย
โอ้เจ้าก็โอเคเนาะเป็นจังได๋กินข้าวกินน้ำเด้
ยัง
ยังบ่โอ้
กินเช้า
มีหยังกินบ่ กินกับ
กินไปเช้า
กินกับหยังมื้อเช้านี่
กินหมี่
กินหมี่
จ้า
โอ้มามื้อนี้ก็มาพ้อกับน้องสาวของเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็เป็นจั่งใดไปเฮ็ดเวียกคือ
เมื่อย
เมื่อยบ่
วันนี้
<laughs> ยังสิไปอีกอยู่บ่
โดย
โอ้
ใช้มือกับไปแหละ
บ่ไปอยู่ทางอยู่สวรรค์บ่
อยู่ตะแคกคือเก่า
อยู่ท่าแขกบ่
ปิดๆเปิดๆอยู่งานน่ะ
โอ้ร้านก็ปิดๆเปิดๆบ่
ว่า แม่นโคโควิดหั้นนะบ่มีมันมันก็บ่มีคนมากินร้านคือกัน
โอ้ โอ้แต่ว่ามาอยู่บ้านจักมื้อแล้วนี่
หาได้สามมื้อ
มันก็ช้ำมือ
มาสามมื้อแล้วเนาะ
โดย
คืออันน้องก็คือชื่อปาบ่
โดย
ชื่อปาแล้วก็ชื่อหวานี่ก็ผู้นี้ชื่อน้องนั่นล่ะ
ยุ
ยุ
ชื่อยุเนาะบ่ได้ไปโรงเรียนบ่น้องหล่ะมื้อนี้
ไม่ไปเอายิ้มอีก
<laughs> บ่ได้ บ่ได้ไปโรงเรียนเนาะ
ยาให้
จ้าจ้า <laughs> โดยโดยโดยก็เป็นจั่งใดอันทำแม่เพิ่นได้ซะ
แล้วก็มาเยี่ยมยามอยู่
เยี่ยมยามอยู่บ่ ก็ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นนั่นมีครอบครัวใหม่เนาะก็คืออันได้พ่อเนี่ยพ่อพี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นก็มานอนพี่บ่นอน
ตัวเองเลย
<laughs> เพิ่นมานอนพี่บ่
โดย
โอ้
โดย
แหน่มื้อนี้เพิ่นไปทางใดมื้อนี้
ไปดำนารับจ้าง
ดำนาแซงบ่โอ้ เจ้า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 ก็มื้อนี้เนาะก็คือมีทางอันบ่าวต้าเพิ่นเนาะผู้ใหญ่ใจดีทางบ่าวต้าเพิ่นฝากเงินมา อัน <laughs> ซื้อเครื่องซื้อของเนี่ยมื้อนี้อ้ายก็มานำเพิ่นมื้อนี้ก็เนาะก็ถือโอกาสมาทักทายสบายดีเลยก็คือบ่ได้มา อัน ทักทายสบายดีรุ่นนี่แหละ อืมก็อยากอันพาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาโอ้ลมนำเนาะจั่งใดก็ได้ ก็ยังอีกประมาณจักมื้อสิไป
บ่โดนดอก
โดย
<laughs> บ่โดนเนาะโอ้ก็เฮ็ดร้านอาหารบ่
โดย
โอ้ เจ้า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 
เห็นลูก
ก็เป็นจั่งใดให้อันน้องได้ซะ
เขาไปเล่น
น้อง
บ่
มาได้พอดี
บ่เออไปหาหาดินเนาะ เป็นจั่งใด <laughs> มาแต่เก่าก็มีแต่เพิ่นนอนเนาะมาแต่เก่าก็
เออ หาก็ตื่น
เออ
ไปทางไหนบัดนี้
มาก็ บ่วงนะบัดนี้เนาะ <laughs>
อืมเห็นแล้ว
เจ้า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 ก็ อันสิสิกินข้าวกับหยังมื้อนี้ตอนเที่ยงนี่
บ่รู้
ยังบ่รู้บ่
กับฟ้า
<laughs> มีหยังแหน่มื้อนี้มื้อนี้บ่าวตาเพิ่นซื้อมาอ๋อป่องปลาเนาะ ป่องปลาแล้วก็เป็นมาม่าแล้วก็จะเป็นนมนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจ้าเจ้าเจ้าก็ดีใจเนาะแล้วก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็เนาะ <sighs> นี่ นี่ชื่อหยังนี่ หึ
นี่ว่าดาว
ชื่อลาวเนาะ ผู้หญิงเด้นี่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ ก็คือไปเฮ็ดงานนี่คืออ่าเดือนหนึ่งเพิ่นให้เท่าใดเนาะ
เจ็ดแสนแปดแสนก็ไปแล้วห้าแสนก็ยังไป้เลยนะ
โอ ประมาณห้าแสนก็ห้าแสนก็ไปเนาะว่าได้เนาะก็เพียงมีงานเนาะว่าได้ก็เนาะ โอ้แม่นอยู่ในพ่อพี่น้องเอ้ยก็ช่วงนี้ก็คือว่าเนาะโควิดเนาะ
โดย
เฮ็ดงานเฮ็ดการเฮ็ดงานก็ยากพอสมควรโอ้ยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อืมๆแม่น่ะไปดำนาแซงน่ะเป็นแบบลำรับจ้างบ่เดี๋ยวนี้เด้
รับจ้าง
ฮอดสามสิบ
โอ้วันสามสิบ
โดย
โอ้ ไปรับจ้างเนาะก็ไปผู้เดียวบ่เดี๋ยวนี้
ไป หนึ่ง
ข้อยไปเมื่อวานนี้ข้อยเมื่อยลกกาได้ร้อยได้ร้อยห้าสิบ
ผู้เดียว
ร้อยห้าสิบบ่อันโลการับจ้างบ่
โดยเมื่อวานนี้ข้อยเมื่อยแรงข้อยบ่ไปมื้อนี้ข้อยพักผ่อน
<laughs> เออมื้อนี้พักผ่อนบ่มื้อนี้โอ
โดย เจ็บ้หมดแข้งขา
ได้เท่าใดได้ร้อยปลายนะ
มาหาร้อย
มาห้าร้อย
บ่มัดห้าร้อยบ่
โดย
อืม เจ้าๆๆๆอ้าวจั่งใดก็คือว่าแหละสู้ต่อไปเนาะว่าใดก็ได้ <laughs> หา ทำทุกวิธีทางนะเพื่อหาเงินเนาะบ่ได้ก็เนาะจังใดก็คือว่าเนี่ยเป็นกำลังใจให้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย โดยๆๆก็มาสุดนั้นก็บ่พ้อน้องเพิ่นเนาะเพอเพิ่นน้องเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานเนาะแต่ตอนนี้เพิ่นก็คือว่าแหละพ่อพี่น้องเอ้ยทางร้านเพิ่นก็ปิดๆเปิดๆเนาะว่าได้ก็ได้ ได้ ตอนนี้เพิ่นก็ยังสิได้ลงไปอีกอยู่ดอกเนาะ <laughs> นี่ ตื่นแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> มาซะก่อนก็มีแต่ อันนอนกับนอนเนาะมาวันนี้เพิ่นคือสินอนเต็มอิ่มแล้วบ่บัดนี้ อืม เจ้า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  อืม
มามา
จะมื้ออื่นไปทางใดน้องน่ะฮะ ฮะ
ไปโรงเรียนห้องอื่น
ไปโรงเรียนอยู่บ่ <laughs> โดยโดยโดยก็คือว่าแหละพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือสิตามนั่นแหละเนาะมื้อนี้ก็บ่จิตก็ มา ได้มาแหละพ่อพี่น้องเอ้ยก็เลยถือโอกาสมา อันสัมภาษณ์น้องเนาะอืม <laughs> ก็มามื้อนี้ก็ดีใจแหละพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะอืม เจ้าเจ้าเจ้าก็เป็นจั่งใดเรื่องข้าวเรื่องน้ำเนี่ย <laughs>
เขายังหาชอบอยู่
เออยังหาสอบบ่ข้าวนะ
ไอ้ตาบอกให้น้องลงไว้ไว้ในช่วย
เออ
หาเงินในมาเพิ่ม
หาเงินหาคำเนาะว่าแล้วก็เนาะ ข้าวยังหาสอบข้าวข้าวเปลือกบ่หาสอบนะ
โดย
ข้าวเปลือกยังหาสอบเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็เป็นจั่งใดคือว่า อ่าทางทางดินบ่อันนี้อันนี้ดินนี่บ่แม่นดินของน้องบ่
บอกเดี๋ยวเพื่อนไอ้น้องเดี๋ยวเขาให้มาอยู่เฉย
อ๋อ ดินเรือน
มีคนเอาเมียแล้วเขาสิมาอยู่นี่
โอ
เขาจะ
้
เขาสิไล่หนีแล้ว
พอลุง อันนี้ก็เรามาบอกวันซื่นเรา ได้มีเงินใต้ดินเขาว่าแต่ยัง
โอ
ยังบ่มี
้ ก็คือมีทางอัน ลูกเต้าเพิ่นเนาะมีทางลูกเต้าเพิ่นเอ่อมีครอบครัวแล้วเพิ่นสิมาอยู่ดินนี้เนาะและเพิ่นก็มาบอกให้ทางอ่าครอบครัวของน้องนี่ว่ามีดินแล้วบ่มีเงินซื้อดินแล้วบ่เนาะ
โดย
ก็คือรู้แหละเนาะเราสิเอามาแต่ไสเนาะบ่ได้ก็เนาะ อืม เจ้าๆๆแต่ว่าดินนี่น้องบ่ทันมีเลยบ่หรือจั่งใด
ยังมี
จ่ายแล้วครึ่งหนึ่งยังครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
หากระจายเงินแสนหนึ่งดินสามแสน
บ่ จ่ายแสนบาทนี่บ่
ทันทีใครสิมีกันนาน
ฮะ บ่ จ่ายดินเขาหั้นบ่
โดย
ดินเอ่อกว้างเติบบ่ของดิน
บ่ได้กว้างนะเป็น
พอพอดีเฮือนน่ะนะ
ที่เพื่อนนี่แหละ
พอดีเรือนน่ะทั้งดินดินเรือนน่ะคือทั้งเบิดน่ะเท่าใด
สามแสน
ดุ
สามแสนกีบนี่
โดย
โดย
โอ้
ขอน้ำเพิ่นแหละ
โอ้ไกลบ่จากอยู่นี่
ขอเอื้อน้องเอง
ก็บ่ได้ไกลดอกมันได้ยินเสียงตู้นั่นแหละ
โอ้ พอดีเฮือนติ
เราพอดีแบบดีเฮือนเลย
บ่ได้ลมเฮือนเลยนะดินนะ
ที่ลมเฮือนหั่นนะ
โอ้เฉพาะแบบบ่มีดอกมีเดินหยังเลยบ่ โอ้มีแต่ดิน
ดินก็ได้ชื่อก็มีแต่เป็นห่วย
โอ
เป็น้ห่วย
ให้อยู่
เออแบบว่าบ่แม่นเลินซ้ำนะ
โดย
โอ้
อันนี้ก็ไปขุดกับไอ้แม่อู้มวยขุดได้แม่เอ้ย เหยียบมาเลยมือค่ะ
โอ
เพราะว่าฝนต้กมาน้ำมันไหลมันก็เป็นห้วยมันเป็นน้ำ
มันจะเป็นห้องแบบนี้เด้ห้องในทางกาย
แล้วก็
โอ
เอาเสียมมาขุดเอา
้ แต่ว่าบ่แม่นเดินอันนี่เนาะซื้อห้องซื้อนี่เนาะ
โดยแม่นเดิน
แต่ว่าเพิ่นขายให้น่ะสามแสนกีบเนาะ โอ้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าอ้าวแบบดินเด้หั้นดินแบบคือเขาเจ้าขายน่ะมีบ่ดินแบบเลินคือบ้านเมืองเขาเจ้าหั้นนะ
เขาเอาหมดแล้วเท่านี้มันบ่มีแล้ว
บ่
เขาเอาหมดแต่ตัวกระเทิงกูเขาเอาหมดแล้ว
บ่
อืม
แต่ยังว่า แบบมีมีคนขายมีคนอยากขายอยู่บ่ซะ
บ่จักเด้
บ่รู้
บ่
เออเดินทหารน่ะจากทอ สามหมื่นบ่
มีแต่สามหมื่นเอาเด้อ
เออแต่ว่าสามหมื่นนี่มีติสามหมื่นน่ะ
โดย
โอ้ยเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็คือทางแม่เพิ่นก็พา เอาเสียมไปขุดบ่ไปขุดถมมันห้วยเนาะห้วยร่องว่าเนาะ
โดย
พอได้ก็เลื่อนเลื่อนก็
มันแม่นเดินนะมันเป็นแบบโพนแบบมีดิดแล้วก็มีอันนะกกไม้บักใหญ่หั่นเด้
คือโพนตัวนั้นน่ะ
โอ
แล้วนั่นแห้ละสิปลูกเฮือน <laughs> ปลูกก็ได้ได้ก็ยังงึดอยู่
โอ
<laughs> มั้นอันสิปลูกบ่ได้ดอกเบิ่งทาง
แล้วก็อาเซียมมาขุดเอา
ค่อยๆรุดไปทางอะไรค่อยๆขุดไปทางไหนแหละ
แต่กว้างกว้างส่ำบ่เฮือนนี่สมมุติว่าอันความกว้างนี่
พอดีลมเฮือนนะ
พอดีลมเฮือนเลยนะ
พอดีรวมเฮือนในนี้บ่
โดย
ลมหัวตอนนั้นมา
โอ้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
สิปลูกยังได้ปลูกผักก็ยังบ่ได้เลยนั่นน่ะ
<laughs> ปลูกผักก็ยังบ่ได้ติ
แม่นก็ปลูกบัวได้อยู่หยับแถว
ก็มี อ๋อ บ่ได้ก็ จ่ายเงินไปแล้วแสนหนึ่ง
โดย
โดย
ยัง
ยังหาอยู่
ยังสองแสนบ่
โดย
ก็ที่ดินของเพิ่น
แต่ข้าพเจ้าเขาก็ท้าวนะมีเงินอยู่ยัง
<laughs>
ได้รวมไปซื้อข้าวนี่เงิน
อืม โดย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 
มันก็ว่าว่า
ก็คือ
ข้าวก็ซื้อเงิน
คือสิตามนั้นแหละซะเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็คือดินก็คือทางน้องเพิ่นบอกว่าเฮือนเนาะทางลมส่ำเฮือนนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าจ่ายไปแล้วแสนหนึ่งก็ยังอ่าสองแสนเนาะทางสองแสนแล้วก็
อะไรกับคนอยากได้ห้าแสนเขาว่าบ่มีเขาว่าไปขอแน่เขาบ่มีอีก
อ๋อ โอ
มัน้อาสามแสนจ้ะบ่ได้แหละ
โดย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 
เพื่อจะลดได้กับว่าแห้งอะไรจ้ะได้ห้าแสนหกแสนค่ะ
โดย โดยก็มีทางแต่ว่าดินสามหมื่นเนาะถ้าว่าดินสามหมื่นน่ะมีขายอยู่ติ
มีอยู่บนทหาร
โอ้ไกลบ่จากนี่
อันนี้อยู่หลุมค่ะ
บ่ได้ไกลปานใดบ่โอ้ย
โดย
ได้อยู่หลุม
เจ้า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  ก็คือสิประมาณนั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็กำลังดิ้นรนเนาะกำลังดิ้นรนหาเงินจ่ายค่าเลินแล้วก็พาไปปลุกเรือนอยู่พุ่นบ่ แล้วก็สิไปปลุกไปสิไปปลุกอยู่พุ่นบ่
โดยที่ปลูกอยู่พุ่นแล้ว
โดย
ได้เฮ็ดได้บัดนี้
เพิ่นให้หนีแล้ว
งบงบเฮ็ดเรือนเด้ซะ
เอาเงินเก่านี่แหละไป
โอ้ม้างอันนี้บ่ม้างเฮือนก็
โดยที่มากนี่แหละไปนะ
แล้วก็จ้างบ่อีกจ้างเขาอีกเด้อเนาะ
จัง
โอ้หลายสิ่งหลายแนวเนาะบ่ได้ก็เนาะไผสิเฮ็ดให้ล้าๆเนาะบัดนี้เนาะ
พวกมีแบบมีได้ละลาย
โอ้ยเนาะพ่อพี่น้องเนาะคำม้างคำม้างเราก็ต้องเสียเงินแน่เนาะเสียเงินจ้างจ้างช่างเป็นจั่งใดเนอะอยากกินนมบ่ <laughs>
คนหอดเอ้ย
โอ้ร้อนบ่
อันนี้นมแต่เนี่ย
เออแม่นๆๆๆๆๆเจ้าๆๆๆ
กินกิน
ก็หลายสิ่งหลายแนวอยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็กำลังพยายามหาเงินเนาะหาเงินแล้วก็เฮ็ดเรื่องเรือนเนี่ยเพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นก็คือทางเจ้าของดินเพิ่นสิให้ลูกให้เต้าเพิ่นมาอยู่เนาะ
โดย
อืมเจ้าๆๆๆจั่งใดก็คือว่าแหละพ่อพี่น้องเอ้ยก็ให้พ่อแม่พี่น้องเนาะออกความคิดเห็นได้เนาะว่าควรเฮ็ดแนวใดกับครอบครัวของน้องเนาะเจ้าๆๆๆโอ้เนาะแต่ว่าถ้าว่าเป็นไม้เก่าเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าจะเอาเครื่องเก่าไปปลูกอยู่พู้นเนาะก็ต้องเสียค่าสร้างพร้อมเนาะว่าแล้วก็เนาะอืมถ้าให้เพิ่นเฮ็ดเองนี่ก็คือสิเฮ็ดบ่ได้แหละเบิ่งนี่เนาะโอ้ <laughs> เจ้าๆๆๆๆเจ้าๆก็โอเคเด้อซั้นเนาะเดี๋ยวก็คือว่าเนี่ยก็มีหยังก็คืออ้ายยังสิได้มาหาน้องคือเก่าเนาะอืมจั่งใดก็คือว่าแหละก็เป็นกำลังใจให้เนาะตอนนี้ก็ยังไปขุดขุดถมคือเก่าอยู่บ่เดี๋ยวนี้ยังขุดถมอยู่ติใกล้สิแล้วแหละ
ยังดอก
ยังบอกละลาย
ยัง
โอ
อยู่
ละลาย
้ยังหลายบ่
กูสิทุบแหละ
มันเป็นห้วยห่อใหญ่แบบพี่ใหญ่
โอ
พอแห้งเลย้ว่า
กรุบกระดิ่นอยู่เจอค่ะ
อยู่ไกลทางเนี่ย
โอ
อยู่ใกล้ทาง
้ เจ้าๆๆๆๆ <sighs> แล้วก็เห็นใจเพิ่นอยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือว่าแหละดินนี่ก็บ่แม่นดินเราเนาะเพิ่นสิมาอยู่ยามใดก็อยู่ได้หั้นแหละพี่น้องเอ้ยเจ้าๆตอนนี้ก็มีแต่พยายามหาเงินหาคำซื้อดินยังอีกสองแสนเนาะเฮ็ดสองแสนจบดินแล้วก็ยังเฮ็ดเรือนอีกพ่อแม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก็ยังหลายเพื่อสิได้ไปอยู่ไปนอนเนาะตอนนี้ก็มีแต่ว่าขอเพิ่นเนาะขอเพิ่นอยู่ก่อนเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย
เจ้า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 อ่าจ้าจั่งซั้นก็อ้ายก็สิได้ขอตัวกลับเนาะซั้นเนาะจั่งใดก็คือว่าแหละขอให้สู้ๆแล้วก็ขอให้ครอบครัวเนาะสู้ต่อไปอยู่ดีมีแรงเด้อเนาะเบิดทุกผู้ทุกคนอย่าเจ็บอย่าไข้เด้อจั่งใดก็ร่ำรวยต่อไปหาเงินหาคำก็ขอให้ขึ้นขอให้เกินเนาะจั่งใดก็ได้ขอให้ขึ้นเงินเดือนหลายๆจะได้มีเงินอันจ่ายค่าเรือนพร้อมเนาะเจ้าเจ้าเจ้าอ่าจั่งใดก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเนาะอ่าเจ้าสบายดีสบายดีเนาะเจ้าอ่ะกินบัดนี้อ่ะน้องดาเด้อ เจ้าก็โอเคแหละพ่อพี่น้องเอ้ยบ่าวจิตก็สิได้ขอตัวกลับเนาะจังใดก็ได้ ก็คือเรื่องราวของเพิ่นก็คือพ่อแม่พี่น้องฮู้นั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือ ตอนนี้ก็บ่าวจิตก็อยู่ทางตารางเนาะ โอเค เดี๋ยวพี่น้อง นี่คือจะเป็นตารางเฮือนของเพิ่นเนาะ เจ้าก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องบ่าวจิตก็ได้ขึ้นไปทักทายสบายดีเพิ่นเนาะก็เฉพาะเรื่องราวของเพิ่นก็คือพ่อแม่พี่น้องฮู้นั่นแหละเนาะก็คือทางอ่าเจ้าของดินเนาะพ่อพี่น้องก็คือมีอ่าลูกเต้าของเพิ่นสิมาอยู่เลยแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยมาบอกทางครอบครัวของน้องเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะมีเงินมีคำเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานใหม่หรือบ่เนาะก็มีเงินมีคำจ่ายค่าดินที่ว่าเพิ่นเคยซื้อไว้พอแล้วบ่หั้นนะพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือทางครอบครัวน้องเนาะก็บ่มีแหละพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือได้ยินน้องบอกว่า อ่าดินที่ว่าสามารถปลูกเรือนได้ก็คือน้อยๆเนาะ แต่ว่าจ่ายเงินก็ยังบ่ทันเบิดหรอกพ่อพี่น้องเอ้ยก็มีจ่ายไปแล้วแสนหนึ่งก็ยังสองแสนเนาะแต่ทางน้องๆบอกว่าก็ดินก็คือสิ อ่าบ่กว้างหรอกพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือสิบ่มีเลินเนาะบ่ได้ก็ จะจะจะทางน้องเพิ่นก็ขอเนาะขอนำเจ้าของดินเรือนตอนนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ยขออยู่นำก่อนเนาะบ่มีเงินเดี๋ยวนี้นะ โดยคำว่าสิปลุกเรือนใหม่ก็คือต้องได้จ้างช่างก็มีหลายกรณีแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่ว่าทางครอบครัวของน้องยังไปบ่ได้เนาะจั่งใดก็ยังขอเพิ่นอยู่อยู่หั้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยๆๆก็มีทางอ่า ทางน้องบอกว่ามีเลินเนาะเลิน เขาเจ้าอันขายเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสามหมื่นเนาะ เจ้า <laughs> จั่งใดก็เห็นใจเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็คือมีแต่ว่าแหละขอให้ครอบครัวของน้องสู้ต่อไปคือว่าแหละพี่น้องแต่ตอนนี้เนาะพี่น้องบ่าวจิตก็สิได้ขอตัวกลับแล้วแหละเนาะแต่หากว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะอยากช่วยเหลือครอบครัวของน้องเพิ่นเนาะจั่งใดก็คือว่าแหละพ่อพี่น้องเอ้ยก็สามารถติดต่อมาหาบ่าวจิตทางเฟซทาง ไลน์ ได้เด้อบ่าวจิตก็พร้อมสิเป็นเนาะสะพานบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ เจ้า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 ก็ตอนนี้บ่าวจิตก็สิได้ขอตัวเมื่อก็ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจบ่าวจิตตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาของบ่าวจิตบ่าวจิตก็กราบขอบบุญขอบคุณหลายหลายเด้อก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อสาธุเนาะท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายก็ขอให้อันท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายบ่าวจิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี